นะครับ วันนี้ 30 กันยา 67 นะครับ พาเจ้าสีนวลออกต่อป่าภูเขาสูงนะครับ เจ้าสีนวลจัดแต้มแรกแล้วนะครับ เสียงใหญ่คาลมนะครับ เข้ามากระโดดสามคอนนะครับ เหยียบเลย ยังมีเข้ามาอีกนะครับสามตัวว่าจะใส่ซ้ำอีกสักพักนะครับ เดี๋ยวเอาลงมาดูกันครับ ครับเฉลยเจ้าสีนวลนะครับ ป่าภูเขาสูงนะครับ เดี๋ยวขอเก็บนกนะครับ